เป็นไง
ค่ะ
กระแสหนังป้าแฮปปี้
ป้า happy ก็ happy ค่ะ <laughs> จริงๆก็สำหรับส่วนตัวก็ได้รับ feedback ที่ดีนะคะจากคนรอบข้างบางทีเป็นคนที่เราไม่นึกว่าจะมี feedback กลับมาก็มีให้ได้ชื่นใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจริงๆแล้วเราก็อยากให้ดูแล้วมีความสุขกันแต่บางคนเขาดูแล้วเขาได้อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมี comment กลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
แต่หลายคนมองว่าหนังเรื่องนี้
ส่วนมากเขาบอกว่าอะไรแพนเขาบอกว่าอะไร
อะไรนะคะ
มัน
ส่วนมากเขาบอกว่าแบบทำไปได้หรือ
ส่วนมากคือเขาก็จะบอกว่าเราก็แบบเต็มที่มากอะไรเงี้ยไม่นึกว่าจะเล่นขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทั้งแพนแล้วก็พี่เบนเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าหนังสนุกตลกมีมุกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณมากๆที่ feedback กันกลับมาค่ะ
แต่หลายคนมองว่าหนังมันค่อนข้างดีแต่กระแสมันเงียบไปนิดนึงอะไรเงี้ย
กระแสอาจจะเงียบไปหน่อย
ก็จริงๆเราไม่ได้คือเราก็อยากให้คนเชิญชวนให้คนมาดูอยู่แล้วอย่างแรกที่เราบอกกันว่าก็จะได้ความสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่มากกว่าจริงๆตอนนี้ยังเข้าโรงอยู่ก็เชิญชวนให้ได้ไปชมภาพยนตร์กันค่ะ
แพนเสียดายไหมคะเออ
เราแอบนอยไหมคะว่าเหมือนเล่นภาพยนตร์
ไม่น้อยนะคะจริงๆแล้วเราอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเราไม่กล้าคาดหวังดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าแค่ feedback ตรงเนี้ยที่เราได้รับกลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราประทับใจมากๆค่ะ
เสียดายไหมแพนกระแสแทนที่จะเปรี้ยงขึ้นมาอีกหน่อยดูมันเงียบ
ยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะที่ต้องรีบเชิญชวนให้ไปดูกันจริงๆโอเคนะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นคือมันก็
ๆเออ อืม
ความชอบของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆเดี๋ยวนี้การดูหนังเนี่ยก็มันมีช่องทางให้เราได้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะก็ต้องเรียกว่าเชิญชวนให้เข้าไปชมในโรงภาพยนตร์กันด้วยค่ะอย่าเพิ่งรอไปชมตอนนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
อย่างทีมผู้สร้างนี่มี feedback อะไรมายังแพนบ้างไหมฮะ
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่างทีมจากทางหนังหรือทางผู้ผลิตเองเนี่ยคือเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยหนังดีมากแล้วแบบภาพสวยแล้วก็คือแบบตลกชอบถูกใจมากเราก็ไม่เคยเราไม่ได้ดูมาก่อนเรื่องแต่วันแรกที่ดูยังแบบมันจะขนาดนั้นเลยเหรอมันจะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราถ่ายไปเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะออกมาได้อย่างที่เราทำเต็มที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอไปดูแล้วก็ลุ้นเหมือนกันแต่ก็โอเคคือในความรู้สึกคือแพน
อืม
happy นะคะแพนค่อนข้าง ชอบในตัว character ของปีสุขแล้วก็เรื่องนี้มากๆแต่ว่า feedback ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้ได้ไปติดตามชมกันค่ะ
ได้ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าจะต้องรับหนังเรื่องต่อไปมันทำให้เราต้องคิดหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะเพราะว่ามันคือถ้าเรารู้สึกว่าเรา happy ในการทำงานนะคะแล้วก็ทีมงานเองก็ตามหรือว่าเรื่องที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยคือบางที feedback ที่เราได้กลับมาเนี่ยคนที่เขาดูแล้วได้อะไรมากกว่าที่เราบอกไปเนี่ย มีมากกว่าเลยรู้สึกว่าโหแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนวภาพหนังเรื่องต่อไปที่แพนคิดว่าถ้าเกิดแกยื่นบทมาให้เล่นเล่นแนวอยากเล่นแนวไหน
ก็จริงๆแล้วแต่โอกาสดีกว่าค่ะก็คงดูตามความเหมาะสมกันด้วยค่ะ
ส่วนมากบ้านเราหนังผีจะแบบโด่งดังมากกว่าอย่างเงี้ยเรามีสนใจบ้างไหมคะ
นั่นอาจจะเป็นแนวที่ไม่ได้เล่นนะ <laughs> คือ ไม่อาจจะกลัวค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราก็รู้ว่าจริงๆการทำงานมันไม่ได้ขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าก็คงดูตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
มีไหมคะบทแบบนี้ติดต่อมาบ้างไหม
ก่อนหน้านี้มีค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ลงตัวด้วยหลายๆสาเหตุอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยมาเป็นแนว comedy เป็นแบบแนว feel good ตอนนี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
มีส่วนหนึ่งหลายคนมองว่าที่กระแสมันเงียบเพราะว่าตัวพระเอกเองเนี่ยเป็นน้องใหม่ก็เลยแบบว่า ไม่ได้ช่วยให้แพน
ไม่นะคะสำหรับน้องบอลเองแพนว่าเขาก็ได้ feedback ที่ดีของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เต็มที่ในบทบาทของเขาก็จะมีแพนมีพี่เบนที่เราก็จะมาเรียกว่า tag team กันในส่วนนี้ซึ่ง happy ค่ะแล้วก็ทำงานแล้วมีความสุขค่ะ